สวัสดีครับชื่อโทมัสครับ
ชื่อเฟิร์สวันครับ
อยากรู้จักเราสองคนมากขึ้นเลยอยากรู้จักเราสองคนมากขึ้นทำไมชื่อโทมัสทำไมชื่อเฟิร์สวันมี first two first three ไหมหรือว่าไง
เฟิร์สวันก่อนเลย
เฟิร์สทูเฟิร์สทีน่าจะไม่มีครับเพราะว่าเฟิร์สวันมาจากชื่อจริงผมชื่อวรรณกรครับก็เลยเป็นเฟิร์สวันอะไรอย่างงี้ ชื่อเฟิร์สแบบว่ามีหลายคนแล้วไม่อยากซ้ำครับ
เราตั้งเองหรือว่าใครตั้งให้
เอ่อ พี่ออฟตั้งให้ครับ
ก็สำหรับผมชื่อโทมัสมาจากตอนเด็กๆเลยครับตอนเด็กๆชอบดูเรื่อง Thomas the Train ก็เลยคุณพ่อก็เลยตั้งให้ครับ
หมายถึงใครชอบดู
ผมชอบดูครับผมชอบดู
เกิดมาก็ชอบดูเลยเหรอ
ใช่ครับแบบพ่อเปิดให้ก็ดูเลย
อ๋อแสดงว่าต้องมีชื่ออื่นมาก่อนชื่อนี้ไหม
ชื่ออื่นมาก่อนผมจำไม่ได้ครับจำได้แค่ชื่อจริง
อ่ะแล้วเลยอยากรู้ว่าเราสองคนจับพลัดจับผลูมาอยู่ในดูมันดิได้ยังไง
อ๋อครับก็สำหรับผมนะครับก็ พี่ BM ครับก็พาผมมารู้จักกับพี่ชีวินพี่ออปชั่นอย่างนี้ครับเพราะว่าเขากำลังหา cast member ที่เป็นน้องกันอยู่ครับแล้วทีนี้เขาก็เลยเห็นผมเป็นแบบ the perfect actor สำหรับเขาเขาเลยลากผมมาแล้วก็ได้เล่นพี่เจตคนกลางครับแล้วก็ได้เข้าดูมันดิเลยอืม
ของผมก็ พี่นัทเป็นคนติดต่อมาครับอะไรอย่างงี้ก็ เออตอนนั้นผมไปเล่นเป็น เรื่องอะไรอะที่พี่ซีเล่นอะ
พี่ซีพี่พาย
ใช่เรื่องรัก7 ปีอะครับผมไปเป็นนักแสดงรับเชิญครับแล้วก็พี่ซีก็ชวนมาแล้วก็พี่นัทด้วยครับก็เลยได้มาอยู่
แล้วก่อนที่จะเข้ามาดูมันดิอย่างเงี้ยเราแบบ รู้จักหรือว่าแบบรู้จักดูมันดิขนาดไหนแบบพอเข้ามาแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก่อนเข้ามาก็รู้จักแค่พี่ซีกับนูนิวอะครับ แต่ว่าคือเขาดังมาก ก็เห็นแบบตามห้างตามอะไรอย่างงี้คือเห็นหมดเลย ใช่
นะครับก็เพื่อนคนแรกของผมก็เป็นพี่ทอมมี่ครับ
อ่ะ
อืม ก็เจอกันแบบในแบบที่สถานที่ข้างนอกครับก็เลยเอ้ยได้คุยกันสนิทกันเลย ครับพี่เขาน่ารักดีครับ
อ่ะพี่ทอมมี่เป็นเพื่อนคนแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คู่เราคู่แรกด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ โหแบบฟลุกมากๆเลยเออ
เป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า
ใช่ครับก็กำลังจะใช่เป็นผมได้คิดเลยครับแบบเจอครั้งแรกอะแล้วแบบ เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นดารานะ แล้วพอได้คุยปั๊บเฮ้ยดาราจริง โหบอกเลยแบบผมได้คิดจริงๆแล้วแบบ เล่นเรื่องพี่เจตคนกลางครับก็เฮ้ยเจอพี่ทอมมี่อีกแล้ว แล้วทีนี้จนถึงวันนี้ครับก็ได้เป็นคู่กับพี่ทอมมี่ ผมได้คิดแล้วแหละ
ขิงมาขิงมาข้างๆแล้วคนขิงแตกเนี่ยเหรอเอออ่ะตอนนี้เนาะซีรีส์ของเรากำลัง
<laughs>
on อยู่เลยอย่าเล่นกับอนงเล่าให้ฟังนิดนึงคะเป็นไง
ได้เลยครับก็ใน <coughs> พูดยังไงดี ใน universe ของอย่าเล่นกับอานนท์ก็จะมีพี่เอื้อพี่คิงนะครับก็จะเล่นด้วยเป็นพี่เจกับพี่เนท แล้วก็จะมียิมแล้วก็ผมที่มาเล่นคอยสมทบให้ ก็เรื่องนี้จะเกี่ยวกับคนทำงานออฟฟิศอย่างนี้ครับก็ดูซิว่าชีวิตคนทำงานมันจะเป็นยังไงและ ใน relationship นั้นอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็รอติดตามดูได้นะครับอย่าเล่นกับอานนท์และพี่เจ็ดคนกลาง
มันไกลตัวเราไหมคะ character เพราะมันเป็นแบบวัยทำงาน
อ๋อผมรู้สึกว่าไม่ค่อยไกลตัวนะครับผมก็เคยแบบทำงานในออฟฟิศมาก่อนนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับก็ เข้าใจแล้วก็ เออมันก็ตามบทแล้วแบบมันก็ตาม character มันเหมือนจริงมากแต่คือว่าเรื่องอย่าเล่นกับอารมณ์นั้นอ่ะมันจะเน้นแบบความโชคร้ายมากๆเลยครับว่าแบบเฮ้ยเราต้องมาเจองานหนักเราต้องทำโอที แบบกลับบ้านกี่โมงตื่นเช้ามาอีกทีนึงก็ ทำงานอีกแล้วครับเหนื่อยครับการเป็นคนทำงาน แนะนำชาวออฟฟิศทุกคนเลยครับให้ไปดูเพราะว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถ relate กันได้
ตัวเองล่ะคะมีประสบการณ์ในการทำงานในออฟฟิศกับเขาบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
เนาะอ่ะแต่ว่า พอเข้ามาในบ้านดูมันดิให้ได้ทำงานเรื่องแรกแล้วเนาะเป็นเรื่องพีเรียดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออยังไง
ยากเลยครับ
เออมาประเดิมเรื่องแรกก็เป็นพีเรียดเลย
จริงๆก็ อยากเล่นทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าเรื่องนี้คิดว่าพี่ออฟน่าจะมองว่าเหมาะกับผมกับเต้แล้วก็พี่เนทพี่เจมส์ครับ ก็ เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า พี่เจมส์กับพี่เนทจะเป็นคู่หลักครับ พี่เจมส์จะย้อนอดีตไปเมื่อยุค
ยุครัตนโกสินทร์
โบราณครับ
เวลา
<laughs> ก็
ไม่ได้มองหน้าพี่ก็โอเคแล้วลูก
มันจะสลับไปยุคโบราณกับยุคปัจจุบันครับประมาณนี้
เราอยู่ในยุคอะไรครับ
อ๋อผมอยู่ทั้งสองยุคเลยครับมีตัวผมยุคโบราณครับแล้วก็มีตัวผมในยุคอดีตฮะ
เออฮะยุคโบราณกับยุคปัจจุบัน
ยุคโบราณกับยุคปัจจุบันครับใช่ครับ
อืม
นะ
ตัวละครชื่ออะไรตัวละครชื่ออะไร
ตัวละครผมชื่อแก้วกับปันครับผม
เออนะตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นพีเรียดเรื่องแรกเลยอย่างเงี้ยเราแบบกดดันไหมเพราะว่าแบบรับเรื่องแรกก็เป็นพีเรียดเลย
กดดันนิดนึงครับเพราะว่าภาษาที่ใช้มันแบบมันไม่เหมือนที่เราพูดกันปกติด้วยใช่ครับ
ได้ลองบ้างได้
ลองแล้วครับ
ยกตัวอย่างสิ
<laughs> ด้วยหนาอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับ
ด้วยหนาอะไร
มันเหมือนจะเป็นคนละยุคกับอเจ้าอะครับใช่ครับ
แล้วเราทำการบ้านกับมันยังไงคะ
ก็ <laughs> ไปดูละครนะครับดูเรื่องบุพเพครับใช่มันคล้ายๆกันในแนวนั้นครับใช่
กลับมาที่ตัวเองอีกนิดนึงนอกจากอย่าเล่น กับที่เสร็จตรงกลางแล้วมีทั้งสปายด้วยเนาะ ถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ ก็เรื่อง Punk Spy นะครับจะเป็นเรื่องแอคชั่นเกี่ยวกับคุณนายใส่ซื่อและบริการของเขาครับ ตอนนี้ก็สามารถติดตามดูได้ใน IG Twitter ครับ punkspy.official แต่เดี๋ยวผมจะเล่าแบบเนื้อเรื่องคร่าวๆให้แล้วกันนะครับ ก็คือว่า ก็จะมีแบบเจ้านายก็คือผมนี่แหละเป็นซิน แล้วทีนี้ก็จะมีบริการอยู่ 3 คนนะครับ ก็จะมีพี่ทอมมี่เลโอและก็พี่ไต ครับจะมาคอยปกป้องผมอย่างนี้ เพราะว่าแบบมันก็จะมีกลุ่มคนร้ายมาสู้อะไรนี้เขาต้องแบบสู้กลับไป เพื่อจะ save ผมไว้ให้ได้ครับ แต่ละคนแต่ละบริการแต่ละคนอ่ะก็มีความสามารถพิเศษหมดเลย พี่ทอมมี่ก็ใช้ปืนนะครับ พี่เลโอก็ อ๋อพี่เลโอน่ะ เขาเรียกนะ ต่อยต่อยครับต่อยต่อยเออใช้มือต่อยครับ
ต่อยต่อยอย่างนี้เหรอ
และพี่ไต่นะครับก็จะเป็น feel แนวแบบคอมพิวเตอร์ไอทีแล้วก็จะเล่นมีด
แล้วเราเป็นเจ้านายแบบไหนคะ
ใช่ครับ เจ้านายใส่ซื่อครับ
จริงไหมจริงหรือเปล่า
<laughs> จริงครับโอ้เป็นอยู่แล้ว
ไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่
เอ้า
เหลี่ยมนะครับคนนี้เหลี่ยม
จาน จาน
เราเล่นเราเล่น
เอออ่ะตอนนี้ได้ถึงไหนแล้วคะเพิ่ง fitting ไปเนาะ
เพิ่ง fitting Punk Spy ไปครับ ก็ได้รับ feedback มาเยอะครับ ก็เฮ้ยแต่ดีมากเลยครับ สนุกมากเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับ food support ด้วยนะครับ ที่มาส่งให้ผมและพี่ทอมมี่ ครับ อร่อยมากๆเลยครับ กินหมดแล้ว
เออโอเค แล้วก็นิดนึงเรามาเป็นน้องใหม่ของบ้านดูมันดิเนาะมีพี่ๆรับน้องเรายังไงบ้างเราพี่ฟัง
เฟิร์สก่อนเลยหยับ
ครับ ก็ ตอนที่ไป outing ครับ <coughs> คือ คนอื่นเขาก็เล่นน้ำใช่ไหมครับแล้วคือทีนี้ผมเป็นคนที่ไม่อยากเล่นเพราะว่าอากาศมันหนาว แล้วผมกำลังจะหนีไปอาบน้ำนอนพอผมเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละครับ โดนอุ้มเลยครับ
เออตอนนั้นคือเรากำลังอยู่ในชุดอะไรอยู่ไหมคะ
อยู่ในชุดยังไม่ได้ชุดนอนนะครับชุดปกติครับใช่ แล้วตามมาในห้องน้ำเลยครับ แล้วก็จับผมไปโยนเลยครับ
แล้วเห็นไหมคะคนไหนที่จับเราโยน
มีโทมัสด้วยครับแล้วก็มี
แกงแล้วหนึ่ง
พี่เนทพี่เจมส์ยิมครับประมาณนี้ใช่
แค้นเลยไหมคะ
ไม่แค้นนะครับ ไม่แค้น
โอกาสไม่เอาคืนใช่ไหม
ค่อยว่ากันครับ
ดีแล้วครับ แก้ง่ายๆ เราเล่นนะ ก็สนุกดีครับ ก็ได้ไป outing มาโล่อุดมการณ์กับยิมพี่เนทพี่เจมส์โอ้สนุกเลย ไปแกล้งแบบรุ่นพี่แบบข้างบนอ่ะแกล้งพี่เจนหนึ่งอะไรพวกนี้ด้วย <laughs> สนุกดีครับ
ถ้าเรามีโอกาสกับพี่ๆในค่ายของเราอย่างเงี้ยอยากแบบ แกล้งใครที่สุดเอออยากแก้แค้นใครที่สุด
สำหรับผมอยากแกล้งยิมครับ
เพราะอะไร
ยิมตลกมากแล้วแบบยิมไม่ค่อยสู้กลับเท่าไหร่ <laughs> แบบพอแกล้งเบาเลยเฮ้ย
ยินเคยแกล้งอะไรเราไหม
เคยครับเคยแต่นิดนึงนิดนึงอย่างนี้ก็เลยแบบอยากเอาคืนอ่ะหมั่นไส้
อยากแกล้งพี่ออฟได้ไหมครับเพราะว่าพี่ออฟชอบแกล้งผมแบบว่าผมนั่งอยู่ดีแล้วพี่ออฟก็เดินมาปู้เงี้ยแล้วผมก็ตกใจอะไรเงี้ยครับ
ตกใจ
เออใช่
แกล้งใครไม่แกล้งแกล้ง
ใช่ครับพี่ออฟน่ารักพี่ออฟน่าแกล้งครับ
สุดท้ายแล้วเนาะฝากให้แฟนๆติดตามเราสองคนยังไงบ้างก่อนซีรีส์เราจะ on
ได
รู้จักเราสองคนได้ทางไหนยังไงบ้างลูก
้ สำหรับผมก็ มี IG ครับ first1.wnk ครับ Twitter first1
underscore
_wnk ครับแล้วก็ Tiktok เพิ่งเปิดครับ first1_wnk เหมือนกันครับแล้วก็ฝากติดตามน้องใหม่คนอื่นด้วยครับมีตั้ง7คน ติดตามได้ในช่องทางดูมันดิเลยครับดูมันดิทีวีครับลองไปหาดูครับ
ก็ฝากติดตามช่องทาง IG ด้วยนะครับ ชื่อโทมัสจึงมีรัตน์ครับ และ Twitter กับ TikTok T Thomas TC ครับ ครับ
TikTok นี่คือเดี๋ยวเห็นคอนเทนต์เราสองคนแน่ๆ
แน่นอนครับอุ้ยล่าสุดเลย <laughs> ผมทำกัน
งั้นลากันไปด้วยคอนเทนต์ TikTok ล่าสุด
โอ้โห ล่าสุดเลยเหรอครับตายแล้ว
อะไรอะ
<laughs> ปั่นมาก
อะไรอะ